วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ Immaculate นะ กล่องที่ 2 ของเรากันแล้วนะครับ แต่ว่าเบอร์กล่องอันนี้คือผมแปะไว้สุ่มกล่องเฉยๆนะครับผมก็ขอให้ท่านโชคดีนะ กล่องนี้ออกได้แค่ 6 ใบเท่านั้นนะครับ แต่เป็น 6 ใบแบบเน้นๆเลยนะครับ6ใบเนี่ยจะออกอะไรได้บ้างนะ ออก 1 ใบ run นะครับผมเป็น 2 ใบผ้าแล้วก็ 3 ใบเซ็นนะครับ รวมเป็น 6 ใบพอดี เนาะก็ใบที่เราหากันหลักๆนะครับ ก็พวก Logo Man นะเซ็นโหดๆ5โหดๆนะ มากมายมากมายนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะพิเศษเลยนะกล่องนี้ทีมไหนได้ Logo Man นะถ้าทีมไหนได้ Logo Man นะรับไปเลย 8,000 BC แค่เจอ Logo Man พอนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลยรับไปเลย 8,000 BC นะ ขอให้ท่านโชคดี พลัง Logo Man จงสถิตแก่เราในกล่องนี้นะครับผม มา กล่องที่ 2 เรากันแล้วโหกล่องแรกยังมือสั่น กล่องนี้เอาจริงนะ ตื่นเต้นไม่ต่างกันเลยนะ นี่เลย พรีเมียมสุดๆนะกล่องนี้นะครับ อันนี้เอาไว้บังนะครับ เอาไว้บังนะ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น นี่นะครับผม อยู่ข้างหลังแล้วเรียบร้อย นะ อยู่ข้างหลังแล้วเรียบร้อย ใบปิดก่อน มาเริ่มจากใบแรกกันเลย ขอให้ทุกท่านที่ได้การ์ดโชคดีนะครับผม ใบแรก อุ้ยเหมือนเป็นสีแดงเหรอ เท่าไหร่นะ สีแดงผมจำไม่ได้อะ เหมือนเป็น variation เลย variation คือแนวนอนนะ เดี๋ยวนะ กล้อง โอเค โฟกัสแล้วนะครับ นี่ใบแรกนะ เหมือนเป็น variation เลยอะ เฮ้ย เหมือนจะไม่ใช่ครับ เหมือนจะเป็นแนวตั้งแหละ มา
You serious?
ดูไปด้วยกันโหใบปิดนี้ผมเลอะนิดหน่อยอะ <laughs> อุ้ย เห็นแล้ว นะครับผม จาโมแรน ใบแรกครับผม base นะ4ใบ run ขอไป43/49 นะ จาโมแรนเมมฟิสกริซลี่ของคุณนิวโซนได้ไปนะครับผม รุ่นนี้หนาทุกใบนะ นี่คือใบเบาสุดของกล่องนี้ใบ run 43 รอบนี้ทับ 49 นะ เออ รอบนี้ทับ 49 นะครับ จาโมแรน ใบผ้า นะลุ้นจนตัวสั่นแล้วตอนนี้หูกล่องนี้ลุ้นจริงครับ ผมบอกแล้วผมมือสั่นนะกล่อง 75,000 ทุกคน ผ้านะ patch ม่วง เลเกอร์หรือบู คือผมไม่มั่นใจเลยว่าด้านไหนถูกต้องนะ ด้านแนวตั้งแนวนอน หุ้ย นอน นอนนะ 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 โดเมนทัสซาโบนิสครับผมสคาเมนโตคิงส์นะ ใบที่ 2 เราเป็น standard นะครับ standard ตัวนี้เป็น game worn นะ game worn ครับ game worn ครับ สคาเมนโตคิงส์นะครับผม patch ซาโบนิสนะ standard game worn game worn ซาโบนิส เฮ้ยผมเห็นสีเขียว สีเขียวนี่พวกแบบผ้า3ตัวผ้า4ตัวมันจะเป็นใบสีเขียวนะ
<laughs> Yeah, boy.
ผ้า3ตัวผ้า4ตัวเป็นใบสีเขียวนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายตัวหลายตัวเอาแล้วได้สุ่มแล้ว ใครบ้าง ใครบ้างครับ ผ้าเหมือนจะ4ตัวผมเห็นแวบๆใครบ้าง4ตัว ตัวแรกก่อน เดียรอนฟ็อก มานะตัวแรกนะ อ้าวเดี๋ยวนะกล้องโฟกัสเลยกล้องผมไม่โฟกัสนะครับสักครู่นะ คิงแล้วนะคิงมา1แล้วนะ วันนี้ทับ99นะ75ทับ99นะครับ คิงมา1แล้วนะ ทีมต่อไป เจอมาเมอเร่เอาเดนเวอร์เอาเดนเวอร์เข้าร่วมนะ แล้วลุ้นทีละคนว่าทีมไหนเข้าบ้าง คิงเดนเวอร์เจอมาเมอเร่นะตัวที่3ซิกเซอร์นะไทริสแม็กซี่ครับผมและตัวที่4เป็นอูเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์
Nice.
OKC อ้าวเอาแล้ว game worn ทุกใบเนี่ย game worn ทุกผ้านะครับผม game worn ทุกผ้านะ เอาแล้วเดี๋ยวใบนี้มาสุ่มกัน <laughs> 4ทีมใครจะได้ไป5 4ช่องนะครับผม game worn ทุกใบทุกตัวนะแม็กซี่เชจะมาเบอร์เร่แล้วก็เดียรอนฟ็อกซ์ครับผมเนี่ยเดนเวอร์ได้เข้าร่วมนะ ครึ่งกล่อง ลายเซ็นขอเดือดๆนะ ปึ๊บ ลายเซ็น ด้านนี้หรือเปล่า ม่วงม่วงอ่ะ ม่วงม่วงอ่ะ ม่วงม่วงอีกแล้วอ่ะโฟกัสเลยครับ ม่วงม่วงนะม่วงม่วงนะ Legend เหรอตำนานนะตัวตำนานนะครับน่าจะตัวตำนานนะ
Nice.
บ๊อบแม็กกระดูผม96ครับ99นะลอสแองเจลิสเลเกอร์ นะครับโอ้ใบนี้นี่มีแบบรอยนิดนึงนะใบหนาๆอันที่อาจจะชอบมีปัญหาเรื่องตัวขอบมุมนิดนึงครับบ๊อบแม็กกระดูเซตแรกครับลอสแองเจลิสเลเกอร์ โอเคผ่านไป มา เดี๋ยวนะผมพยายามแอบเงียบๆให้มันปิด ใบที่5แล้ว ก่อนสุดท้ายใบนี้ต้องเริ่มเดือดแล้วนะใบนี้ต้องเริ่มเดือดแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย one of one มะเนี่ยกล่องนี้ one of one คือแพลตินัมครับเหมือนจะเป็น one of one ทุกคนเซนครับ เหมือนจะเป็นเซน one of one โอ้โหกล้องไปด้วยเลย เหมือนจะเป็นเซน one of one นะ เนี่ย สีนี่สี one of one เลยนะ โอ้โหแล้วรุ่นนี้ด้วยตัวไหนอะ
<laughs> Yeah, boy.
สี one of one นะ ถูกได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะขอแบบ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ยสี one of one นะเนี่ยสีแพลตินัมเนี่ย โอ้โห ใครอะ ดามาคัสคาวซิน King อีกแล้ว one of one ครับผม Scholar Club โอ้เป็นสติกเกอร์เพิ่งเจอเลยใบแรกครับ โอ้ one of one ดามาคัสคาวซินครับผม Sacramento Kings one of one นะครับผม โอ้เสียดายเป็นสติกเกอร์ เออ มีด้วยเหรอ ผมนึกว่าไม่เคยเห็นเลยนะนี่เห็นใบแรกเลย Kings ครับผม เฮ้ยแต่คาวซิน King ดีนะคาวซินหัวต้อง King one of one โหแล้วอันนี้อยู่ก่อนสุดท้าย แล้วใบสุดท้ายคืออะไรอ่ะ อันนี้อยู่ก่อนสุดท้ายนะเหลืออีกใบนึงครับ Scholar Club เซตนี้ออกยากนะ โอ้แล้วมาอยู่ก่อนสุดท้าย one of one ครับผมโอ้ยอย่างสวยผมว่าสีนี้สี one of one นะลายเซ็นครับ โอเค ใบสุดท้ายแล้วมา เวมบี้ต้องมาอีกใบเอออาโอมิเนะเอาสิ ใบสุดท้ายครับ นะ ผมเห็นเป็นแนวนอนทุกคน ผมเห็นเป็นแนวนอนเส้นแนวนอนเหรอ แนวนอนนะ พร้อมกันหรือยัง เออ พร้อมกันหรือยัง เฮ้ย ไม่ไปอยู่ริมเลยอะ ผมอยู่ริม Immaculate นะ ผมอยู่ริม แผ่นรองเท้าไอ้แผ่นลูกบาสครับ5/5นะเบรนดินปอตเซสกี้ โอ้ Golden State Warrior ครับผม5/5โอ้กล่องนี้ Golden State Warrior ครับผมโหดูชิ้น อ๋อเซ็นบนลูกบาสครับ เซ็นบนลูกบาสนะ โห5/5ครับเซ็นบนลูกบาสนะ Golden State Warrior ผม กำลังโหดเลยฮะปอซิสกี้เพลย์ออฟนะ เซ็นบนลูกบาสนะ ตอนแรกมองไม่เห็นลายเซ็นครับ เซ็นนะเซ็นบนลูกบาสนะ5/5ครับผม โอ้โห ก็ว่าวันวันอยู่ข้างหน้า แล้วผมว่าอะไรมันจะโหดกว่านี้ได้นี่ไง rookie 5/5ครับผมปอซิสกี้เซ็นบนลูกบาสนะ สุดในรุ่นแล้วลูกบาสมันมีแค่ทับ5ครับ โอ้โห เอา Golden ของใครของคุณจูเลียนนะผม ใช่คุณจูเลียนได้ครับ Golden นะ โอ้ต้องย้ายมาเชียร์ Golden State แล้ว <laughs> เกมพวกนี้ต้องเริ่มดูแล้วหลังจากเนี้ยเออ ป๊อต RC ปีนี้เหรอครับ อันนี้กล่องมันปีเวมบี้ครับ23 24เนาะ โอ้โหคือเดี๋ยวนะผมไม่มี magnet อันใหญ่อะเสียดายมาก เออ คือผมไม่มี magnet ไซส์ใหญ่นะ ขออภัยด้วยจริงๆนะจริงๆอยากใส่ให้มากเลยอะ ตั้งแต่วันนั้นวันแล้ว โอ้โห เออ เดี๋ยวได้ส่งกันมา recap หน่อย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  โอ้โห นี่แหละ ไม่มีขายเลย มันมีแค่ทับ5ครับ ถ้าจำผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวต้องไปดูครับ ทับ5ด้วยนะ ใบแรกครับจาโมแรน43/49เนาะ เป็น standard ครับผมซาโบนิสนะ ใบนี้เป็น game worn นะ52นะ ทับ99นะ52นะ ทับ99นะครับ แล้วก็เป็น54นี่เลย quad patch นะครับผมเดียรอนฟ็อกจามาลเมเร่ไทริสแม็กซี่ แล้วก็เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ผม75/99เนาะ แล้วก็ legend ครับผมบ๊อบแมคคาดู LA Laker 96 นะทับ 99 นะครับ แล้วใบนี้ว่าโหดแล้วนะ one of one ครับผมดามาคัสคาวซินนะ Scholar Club ครับผม Sacramento Kings แล้วปิดด้วยใบนี้เลยนะครับผมโอ้โห5/5ครับผมเบรนดินปอซิสกี้ ผมจำชื่อเซตไม่ได้เลยนะ มันเซ็นบนลูกบาสนะโอ้ สวยจัด